สส.เศรษฐกิจไทยยืนยัน ธรรมนัสย้ายซบเพื่อไทย เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม พ.ศ. 2565 นายพรชัย อินสุข สส.เขต 1 พิจิตร พรรคเศรษฐกิจไทยกล่าวว่า จากกรณีมีกระแสข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า หัวหน้าพรรคจะไปอยู่กับพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นเรื่องจริงไปแน่นอน เนื่องจากอยู่ระหว่างการหารือรวบรวมเอกสารต่างๆ เพื่อเตรียมย้ายเข้าพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน ส่วนสาเหตุที่ย้ายเนื่องจากเป็นพรรคเล็กมีสสเพียง 10 กว่าคนเท่านั้น ผู้สื่อข่าวถามว่าหากย้ายพรรคนายพรชัยจะไปลงในเขตเลือกตั้งไหน ทั้งที่ก่อนหน้านั้นนางสาวสุนีเหลืองวิจิตรจะส่งน้องชายคือนายปุญญวัฒน์เหลืองวิจิตรลงเขต 1 นายพรชัยกล่าวว่าตนลงเขต 1 ซึ่งเรื่องนี้ผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยกันแล้ว นางสาวสุนียอมตกลง ไม่มีปัญหาให้ตนลงเขต 1 เมื่อถามว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไม่ว่าร้อยเอกธรรมนัสที่ไปรวมกับพรรคเพื่อไทยเพราะก่อนหน้านั้นร้อยเอกธรรมนัสสนิทกับพลเอกประวิตร นายพรชัยกล่าวว่าคงไม่ว่าอะไรเพราะผู้ใหญ่เขาคงคุยกันแล้วส่วนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกก็คงไม่ว่าอะไรเพราะเขาไม่ลงกัน ขณะนี้คนพิจิตรดีใจที่ร้อยเอกธรรมนัสย้ายไปรวมกับพรรคเพื่อไทย เนื่องจากประชาชนเดือดร้อนกันทั่วหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand